กับสวัสดีครับกับสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับตอนนี้นะครับเวลา นะครับ ตีห้ากว่าๆนะครับแอดวิไลกรีดยางพึ่งเสร็จนะครับแล้วก็ มาเบิง แชทนะครับเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ แอดวิไลรีบเข้าหมู่บ้านเลยครับเพราะว่า แอดวิไลใส่เน็ตบ้านนะครับ ก็เลยรีบเข้ามา ทำคลิป ที่ FC คุณพ่อคุณแม่รอคอยกันหลายนะครับ นั่นก็คือแนวทาง ซองวันหวยออกนะครับ เพิ่นส่งมาให้ประมาณตีห้านะครับ แอดวิไลกรีดยางเสร็จลงมาก็เลยมาเบิง แชทนะครับ เพราะว่า ถ้า ทำอยู่บ้านสวนนะครับกับเน็ตเน็ต ในเครื่องมันซ่านะครับ ย่านปล่อยตัวเลขแนวทางให้ FC สายนะครับก็เลย รีบขับมอเตอร์ไซค์นะครับเข้ามานะครับเอาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน <coughs> ขออภัยนะครับเพราะแอดวิไลนะครับถ้าตื่นดึกนะครับว่ามีอาการเจ็บคอ แล้วก็ลุกกรีดยางนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับลุกประมาณตีหนึ่งนะครับตีหนึ่ง นะครับเพิ่งเสร็จประมาณนี้ครับก็เลยรีบเข้ามา เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังแรงใจ ผู้เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทางแอดวิไลนะครับ และก็ให้กำลังแรงใจทางแอดวิไลนะครับ อาครับแอดวิไลคาดว่าจะปล่อยให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะว่ารีบบันทึก นะครับคลิปแล้วก็จะปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันตั้งแต่เช้าเลยครับเอาจังไดก็เช้านี้ ขอให้เป็นเช้าแห่งวันที่สดใสขอให้เป็นเช้าแห่งโชคแห่งลาภนะครับสิบหกตุลาคม ช่วงบ่ายๆนะครับขอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญให้มีโชคมีลาภกันสู่ขู่สุคน นะครับคำอำนวยอวยพรของแอดวิไลขอให้สำลิดผลทุกประการ เทิน นะครับเอาแอดวิไลกับพ่อพี่ยังหลายนอกจากคำอำนวยอวยพร นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่องมีโชคมีลาภกัน เอาครับในเมื่อเพิ่นส่งมาให้แบบด่วนๆนะครับแอดวิไลก็ต้องรีบนะครับการทำงานของแอดวิไลนะครับ อ่ามาทำคลิปให้ FC คุณพ่อคุณแม่แล้ว แอดวิไลก็จะกลับออกไปบ้านสวนอีกรอบนึงเพราะว่าไปหยอด อ่านำกรดนะครับ ช่วงสายๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็รอไปนะครับเพื่อทางสายสบานะครับเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาบอ เดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้บางเที่ยบางที่กับสายคุณพ่อเซียนสีเทพก็ส่งมาคือกัน นะครับเสาร์วันหวยออก อ่าคุณพ่อคุณแม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับที่เขามาติดตามมาอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลง คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ การทำคลิปสดเด้อคุณพ่อคุณแม่ <coughs> ขออภัยเด้อครับ <coughs> แอดวิไลยังบ่ได้กินน้ำอุ่นนะครับกินกาแฟตั้งแต่ช่วงตีหนึ่ง นะครับลุกกินกาแฟนะครับบ่ได้กินน้ำอุ่นอีกนะครับ อ่าขออภัยนะครับ <coughs> ครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับสอบวันหวยออกคือแอดวิไลบอกนะครับจะเร่งจะเร่งอยากบ่ให้เกินเที่ยงนะครับ ถ้าเที่ยงไปแล้วนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งไปแล้วก็บ่เกิดประโยชน์นะครับคือกันกับเรื่องตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับแอดวิแอดวิไลนี่จะไปย้ำเพิ่นนะครับให้รีบสรุปตั้งแต่เนิ่นๆแน่บางสำนักเฮาก็บ่ว่ากันนะครับเพิ่นก็ติดธุระปะปังบางเที่ยบางที่นะครับถ้าเฮามาสรุปช้าเกินไป อ่าใกล้วันหวยออกเกินไปนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็ ลำบากใจหาบ่ได้นะครับ อ่าซองวันหวยออกครับเป็นงวดที่สองนะครับ เอฟ ซี งวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี่เพิ่งได้มางวดที่สอง อาจังไดก็เข้ามารอลุ้นกันนะครับว่าสิบหกตุลาคมนี่ ซองวันหวยออก ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอ นะครับจังไดช่วงบ่ายๆมื้อนี้ นะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกัน ทุกทุกท่านเอาครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับอ่างวดที่ผ่านมา ซองวันหวยออกนะครับ เพิ่นให้มานะครับจะเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างสองคู่ นะครับคือให้มาสามแปดกับหกห้า ปรากฏว่าแนวทางชุดบนนะครับแตกหกหกห้านะครับอ่ะแตกหกหกห้าเข้าตรงๆกัน อามือนี้คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเตรียมสมุดปากกาสองคู่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับเตรียมสมุดปากกากันเลย นะครับช่วงแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางอยู่นี่นะครับเตรียมสมุดปากกากัน อ่ะมาเบิ่งน้ำกันนะครับ สิบหกตุลาคมนะครับหมดการรอคอยทันทีนะครับส่งมาแล้วนะครับ ได้มาที่ ติดหกอีกนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ติดหกทั้งสองคู่เลย นะครับติดหกทั้งสองคู่เลย อ่าอ้าว ถ้าพูดถึงเรื่องหกนะครับถือว่าเป็นปีทองของหกนะครับมาบ่อยจริงๆนะครับ อ้าวครับคู่แรก เขียนตามด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่หก เก้า ที่ เอฟ ซี รอคอยกันนะครับคู่ที่สองครับ หก หนึ่ง นี่ครับหมดสิ้นการรอคอย สองคู่เน้นๆเลยนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม หกเก้าหกหนึ่ง อ่ะเข้ามารอลุ้นกัน แอดวิไลก็อยากให้แตกอีกนะครับเพราะว่า FC จะได้มีโชคมีลาภกัน นะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางแอดวิไลก็เคยบอกนะครับ แต่ละสำนักล้วนแล้วอยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกัน ทุกทุกสำนัก แต่ว่า ซองวันหวยออก ไม่ใช่เลขสูตรคำนวณ นะครับไม่ใช่เลขสูตรคำนวณเป็นเลขมีที่มา มันจะแตกต่างกันกับเลขสูตรคำนวณนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจ ก็คือกันกับซองแปดหมื่นสายพออ ส่วนใหญ่หวยซองจะมาคลิปเดียวจบนะครับแอดวิไลก็สรุปแล้ว ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งอีกรอบนะครับ อ่าคลิป อ่าช่วง เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายๆของวันที่สิบห้านะครับ อ่าเสาร์ นี่เป็นเสาร์ของวันที่สิบหกกันแล้วนะครับคงจะได้ติดตามกันเอาครับเบิดการล่อค่อยนะครับรีบหาให้ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ยังอีกหลายชั่วโมงอยู่นะครับตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆนะครับใกล้จะหกโมงแอดวิไลจะ บันทึกคลิปจบจะปล่อยให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามทันทีนะครับจะปล่อยแต่เช้าเลย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ตีห้ากว่าๆเอง นะครับ อ่ามาอัดคลิปแล้วก็มาตัดต่อนะครับมาแต่งภาพปกก็ใส่เวลาพอสมควร นะครับแต่ละคลิปแต่ว่าแอดวิไลจะรีบทำให้เร็วๆที่สุดให้คุณพ่อคุณแม่ อ่าได้ปล่อยให้ได้เบิ่งแต่เช้ากันนะครับ เอาแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับช่วงบ่ายๆอ่ามื้อนี้นะครับสิบหกตุลาคมขอให้เป็นมื้อแห่งโชคแห่งลาภ FC ทางช่องวิไลให้โชคอายุดีไม่แห้งครับโชคๆมันๆกันช่วงบ่ายๆให้ได้เฮกันทั่วช่อง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ